ทางการสร้างบารมี กราบหลวงปู่พรหมปัญโย กราบหลวงตาวิริยธโร ครอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้อธิษฐาน เกิดพบชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์ กราบหลวงปู่พรหมปัญโย กราบหลวงตาวิริยธโร ครอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้อธิษฐาน เกิดพบชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์ ย่อมือน้อมต่างทูปมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณล้ำนำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรผู้สอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้ยินหู บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา อาเจ ราจาริยาบุสาโค อาเจ ราจาริยาบุสาโค นำทางแจ้งป่านแสงงามเด่น ดังจันเพ็ญสุริยาส่องฟ้า ส่องทางให้แด่ลูกศิษย์ด้วยเมตตา ส่อง ปัญญาให้ศิษย์สาภาคเพียรอาเจ ราจาริยาบุสาโค อาเจ ราจาริยาบุสาโค
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโยทางเมืองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพพุทธา
สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเช นะ รักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมกาเยนะ วาจายาเจตา สวา วาชิรังนามาปฏิมังอิทธิธรรมปาติหาริยกรัง สมเด็จพ่อ องค์ปาถมตนพุทธารูปังสัมมาสัมพุทโธ ภา ควา หังวันทามีสัพพโส สัทธาโสทีภวันตุมี พระพุทธสิกขีทศพล ลยานกำเนิดมาแต่ก้นการตำนานพระพุทธวงศ์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมา สัมโพธิญาณอัศจรรย์องค์ศาสดา วันทามีพ้นทางสารนังคัจฉามิ สัมมา สัมโพ ธัสสะ ข้าบูชาทรงผนวดออกมหาวิเวสกม องค์อินพรหมสมพรบวรไทยโปรดเวไนยสัตว์บวรบาทขจรไกลข้าบูชายอมาลัยสถิตไว้ในโลกา